สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆคนครับวันนี้ก็วันพุธที่ 17 มิถุนายนนะครับก็ อากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างดีนะครับก็เสียงนกร้องอะไรกันเต็มไปหมดนะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับไม่รู้ว่าบ้านใครฝนตกหนักบ้างหรือว่ามีใครบ้านน้ำท่วมบ้างนะครับก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับจังหวัดไหนน้ำท่วมจังหวัดไหนน้ำไม่ท่วม <laughs> ฝนไม่ตกเลยนะครับเพราะว่าบางจังหวัดก็แบบโอ้โหร้อนซะนะบางจังหวัดก็ฝนตกซะนะเยอะแยะไปหมดนะครับก็เช้านี้ก็ อากาศในกรุงเทพหรือสมุทรปราการเนี่ยก็เย็นๆสบายๆนะครับก็ น่าจะสบายดีนะครับคราวนี้วันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาให้ความรู้ทางการแพทย์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนเดิมนะครับทุกๆเช้านะครับวันนี้จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนมครับ นม low fat กับนม full fat หมายความว่านมที่มันมี fat แบบปกติเลยอ่ะกับนม low fat ที่เราเห็นกันว่าเขาเรียกว่านมพร่องมันเนยเนี่ยอะไรมันดีกว่ากันกันแน่นะครับอะไรมันดีกว่ากันกันแน่นะครับคือโดยตามหลักการเนี่ยถ้าเราอยากจะลดไขมันเนี่ยเราก็ควรจะไปซื้อนมพร่องมันเนยมาดื่มถูกต้องไหมครับ อันนี้คือแบบ จากเขาเรียกว่าความรู้สึกอ่ะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่ามาดูกันครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำนะครับตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยว่า อยากจะให้ทานนม low fat หรือพร่องมันเนยมากกว่านม full fat หรือว่านมที่มี เขาเรียกว่าไขมันเต็มเพียงแต่ว่าพอปี 2016 ครับ มันมีวิจัยออกมาหนึ่งครับในเขาเรียกว่าเป็น paper ชื่อว่า Circulation นะครับ Circulation เนี่ยเป็น paper ใหญ่เลยนะครับวิจัยในคนทั้งหมดเนี่ย 3,333 คนครับ โดยเปรียบเทียบนะครับกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ทานนมนะครับที่มีไขมันปกติเลยเทียบกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ทานนมที่มี ไขมันธรรมดาไม่ใช่ที่พร่องไขมันก็คือกลุ่มหนึ่งไขมันเต็มกลุ่มหนึ่งพร่องไขมันนะครับคราวนี้พอเขาเอามาเทียบกัน นะครับเป็นระยะเวลา15ปีนะครับวิจัยนี้15ปีนะครับโอ้โหกว่าจะถึงปี2016นี่นานมากเพราะมันตีพิมพ์2016แปลว่า วิจัยมาตั้งแต่ปี2001นะครับ กลับกลายเป็นว่าผู้ที่ทานนมที่มีไขมันปกติเนี่ยครับ เป็นเบาหวานน้อยกว่าถึง 50% นะครับไม่พอนะครับน้ำหนักเฉลี่ยดันน้อยกว่าคนที่กินนมพร่องมันเนยซะอีก ถามว่าเพราะอะไรก็ต้องบอกงี้ฮะ คือ มันเป็นสมมติฐานนะครับว่า ผู้ที่ทานนมพร่องมันเนยเนี่ยนะครับโดยตัวของมันเนี่ยไม่ได้อ้วนหรอกเพียงแต่ว่ามันทานแล้วมันไม่ค่อยอิ่มมันไม่ค่อยอร่อยมันทำให้เกิดความอยากที่จะไปทานอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับความอยากที่จะไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมมันก็ทำให้อาจจะมีน้ำหนักตัวอ้วนมากขึ้นหรืออยากทานอาหารหวานมากขึ้นมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าฟังมาเนี่ย เฮ้ยแล้วสรุปว่าจะให้ทาน low fat หรือ fat ปกติดีส่วนตัวของผมเนี่ยแนะนำว่าทานอะไรก็ได้ครับจะทาน fat ปกติหรือ low fat ก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะครับส่วนตัวเนี่ยชอบ fat ปกตินะครับก็ทานไปจริงๆเนี่ย มันมีไขมันมากกว่าไม่เท่าไหร่เองนะครับก็เอาที่ชอบนะครับคือทานได้ทั้งสองแบบแต่ที่จะแนะนำก็คือว่า อยากให้ทานหรือดื่มเนี่ยเป็นนมรสจืดมากกว่านะครับเพราะที่อ้วนกันเนี่ยเวลาดื่มนมเนี่ยมักจะเป็นนมที่แบบ ผสมน้ำตาลมากเช่นนมหวานนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นมแคนตาลูป นมนู่นนมนี่อ่ะมันเหมือนน้ำหวานมากกว่านมนะครับถ้าเป็นนมจืดจริงๆแล้วผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจะเป็น full fat หรือว่าเป็น low fat ก็สามารถที่จะดื่มได้ทั้งคู่ครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกๆคนครับแล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย